สนับสนุนโดยแอนลีน
ค่ะ
ทำกรรมทำชั่วเอาไว้ยังไงมันบันทึกและเขาเรียกกลับมา
ได้ เรียกกลับมาครบเลยค่ะ
วิวใหม่ได้หมดเลย
ใช่ เรา เราลืมแล้วด้วย
สิ่งที่คนอยากลืมมากที่สุดคือสิ่งที่
เราทำผิดไง
ทำทำผิดเอาไว้
ใช่ค่ะ
นั่นแหละอ่ามีการตัดสินอย่างนั้นก็เคยลงไปเห็นด้วย
อืม ค่ะ ก็เห็น ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือผู้ที่ไปมาแล้วนะฮะ ท่านผู้ชมครับไปมาแล้วแล้วขึ้นมาเล่าให้ฟังว่าอย่า
อืม
ทำชั่ว
ถูกต้องค่ะ
อย่า ทำผิด
ใช่
ลบไม่ออกนะครับเขาบันทึกเอาไว้มาแต่ ชาติปางไหนก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ ซ่อนแค่ไหนก็ ท่านก็รู้หมด
ซ่อนไม่มิด
ใช่ค่ะ
กรรมใดใครก่ออย่างที่ว่า
อืม
ผีที่น่ากลัวที่สุดที่เคยเจอหมอปลายเคยเจอผีอะไรที่น่ากลัวที่สุด
<chuckles> มีช่วงหนึ่งที่หนูไปเซ็นสัญญากับรายการหนึ่งที่ต่างประเทศ แล้วก็ ไม่ ไม่รู้ว่ามันจะหนักหนาขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็พาไปล่าผี ใช้คำว่าล่าเลย ก็คือเราจะไม่มีการป้องกันใด ๆ ทั้งสิ้น แล้วก็จะทำทุกอย่างที่ทำให้ผีออกมา แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่หนูไม่เคยเจอ ปกติบ้านเราเนี่ยจะมีผีชุดขาว น่ากลัวสุดคือผีชุดดำ ผีพราย แต่ที่หนูไปเจอคือผีชุดแดง
อืม
ค่ะ ผีชุดแดงคนเนี้ยคือโหด โหดแบบโหดสุด ๆ เท่าที่เคยเจอมาในชีวิตแบบที่ ที่ไม่ได้ทำงานจับผี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเข้าไป ตอนนั้นที่ไปเจอเนี่ย ก็คือมันเป็นโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่ต่างประเทศ
ประเทศอะไรฮะ
มาเลเซียค่ะ
อ่ามาเลเซีย
กลางเมืองเป็นโรงเรียนร้าง มันเป็นไปไม่ได้ แล้วรอบข้างก็คือเป็นคอนโด เป็นอะไรเต็มไปหมดเลย แล้วตรงเนี้ยร้างอยู่เป็นแปลงเดียว แล้วก็มีตึกประมาณ สี่ห้า ตึก ค่ะ ทีนี้ก่อนที่ จะเข้าไปเนี่ย หนูก็เห็นคนเนี่ยยืนอยู่ตรง คือเขา เขาตีสังกะสีปิดเรียบร้อยแล้ว ไม่ให้ ไม่ให้เข้าไปอะค่ะ
เป็นโรงเรียนร้างไม่มีการใช้งาน
ร้างเลยค่ะใช่ แล้วก็หนูเห็นคนน่ะยืนอยู่ตรงนั้น แล้วหนูก็รู้สึกว่า เออ พี่หนูไม่ค่อยอยากเข้าเลย หนูว่ามันแปลก
นี่จะเข้าไปถ่ายรายการใช่ไหม
ๆใช่ค่ะอา
อ่าพร้อมทีมงานสิไปกันเป็น
ก็ทีมงานแต่น้อยนะคะ ทีม งาน พวกหนูมีกันอยู่ ห้าหก คน <chuckles>
โอ้ห้าคนเยอะแล้ว
แล้วก็ เด็ก เด็กผู้หญิงแบบ สิบเก้า อะค่ะ สาม คนแล้วก็ผู้ชาย
อ๋อ
ผู้ชาย สอง คน แล้วก็หนู
เออ
แล้วก็คนกล้อง หนึ่ง คน ก็เขาก็บอกว่า "ที่เนี่ยมันแรง เข้าเถอะ" คือปกติหนูไปที่อื่นเนี่ย เขาจะไม่มีผีออกมาเตือน แต่ที่เนี่ยคือผีเขาออกมาเตือนว่าอย่าเข้า
อืมไม่ใช่คนในละแวกแถวนั้นบอกว่าอย่าไปยุ่ง
ไม่ใช่ อา ก็คือผีมาเตือนเลยว่าอย่าเข้า
ผีคนไหนอะไรยังไงมาเตือนยังไง
คือเขาก็ยืน ยืนเป็นผู้ชายอะค่ะ ยืนอยู่ตรงสังกะสีข้างหน้าตรงทาง มันจะเป็นเหมือนช่องสังกะสีกลม ๆ อย่างงี้ แล้วเราต้องมุด มุดเพื่อเข้าไปข้างใน
อ๋อ
เขายืนตรงนั้น ไม่มีใครเห็น หนูอะเห็น แล้วน้องคนหนึ่งก็รู้สึกแบบขนลุก แบบขนลุกขึ้นมาทันทีทันใด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่เห็นอะไร
ไม่เห็นอะไร หนูอะเห็น แล้วเขาก็บอกว่า "อย่าเข้าอันตราย" ก็เข้า ทีนี้พอเข้าไปปุ๊บ ก็คือคนที่เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นพิธีกรด้วยเนี่ย เขายืนอยู่ตรงบ่อน้ำ แล้วเหมือนมีคนถีบเขา
หือ
ดีที่ทุกคนน่ะเดินเกาะเขาอยู่ ก็คือลังเขาขึ้นมาได้ แล้วเขาก็อาเจียนเป็นเลือด อันนี้ยังไม่ทันเริ่มถ่ายเลยนะคะ
เดี๋ยว
แล้วก็ถามว่าไหวไหม เขาบอกไหว ก็เดินต่อ เดินต่อก็ขึ้นมาข้างบน ทีนี้หนูก็เห็นแบบมัน มันแปลกๆ มันมีเด็กอะวิ่งไปตามหลืบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นเด็กแบบเด็กนักเรียนอะ แล้วก็มีเงินจีนอะค่ะ มัน มันกองอยู่ที่พื้นเหมือนคนมาเผา เผาเงินจีนให้
เงินกงเต็กอะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่อยู่ในโรงเรียน
อ๋อๆๆๆๆ
ค่ะแล้วก็พอเดินเข้าไปอีกก็เจอเหมือนผ้า น่าจะมีคนมาทำพิธีหรือทำอะไรก็ไม่รู้ คือผ้าเหมือนคนผูกคอตาย
อืม
ค่ะ
อืมๆ
ทีนี้ก็ด้วยความที่เราต้องถ่ายรายการ ก็ต้องแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือเด็กผู้หญิงสามคน นั่งล้อมวงกันเล่นผีปากกา ผีปากกา บ้านเราเป็นผีถ้วยแก้ว <chuckles> บ้านเขาเป็นผีปากกา
ผีถ้วยแก้วเออ
ก็คือเป็นปากกาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ขีดว่าใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือเป็นรายการล่าผี
รายการผี ใช่
ตะรายการตามหาผีว่างั้นเถอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อเพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามหาวิธีอใดๆ
ใดๆ
ที่
ทุกสิ่งอย่าง <chuckles>
ที่เราที่เราคิดว่าผีมันจะโผล่มาให้เราเห็นเขาเลยเล่นผีปากกากัน
ใช่ค่ะ ใช่ ก็เล่นกัน ก็ปล่อยตรงนั้นไว้ แล้วก็ตั้ง GoPro ไว้ข้างหลัง ตั้งเอาไว้ แล้วก็มีเทียนอยู่หนึ่งเล่ม แล้วคนที่เหลือก็คือเดินไปกับหนู ก็ไปเจอตรงมุมต่างๆในห้องน้ำเอย เห็นเด็กผู้ชายวิ่งเข้าไป
หมอปลายไปในสถานะอะไร
เป็น
ไม่ใช่พิ
หมอผี <chuckles> เป็นหมอผีใช่ค่ะ
เอาไปเอาในฐานะหมอผีไม่ใช่พิธีกร
ไม่ใช่ค่ะ
เขามาเชิญหมอปลายจากเมืองไทยไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้เราดังไกลนะฮะ <chuckles> ดังไปถึงมาเลเลย
<laughs> ใช่ค่ะ ก็
อา
ก็ไปเจอตามห้องต่างๆ เสร็จแล้วทีนี้มันมีเด็กผู้ชายตัวเล็กๆเนี่ยค่ะ เขาก็ยืนตาโบเลย เขาก็บอกว่ากลับ ความรู้สึกของหนูนะ ความรู้สึกกลับ
อืม
แล้วก็หนูก็ยังไม่กลับ เพราะว่ามันต้องถ่ายต่อ มันยังไม่เจออะไรที่มันโหดร้ายขนาดที่แบบจะเอามาทำเป็นเทปได้อะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เด็กผู้ชายคนนั้น
เขาบอกให้กลับออกไปใช่ไหมเขาไล่เราใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาไล่ให้กลับ
อ๋อ
แล้วก็อีกเดินไปอีกนิดนึง เด็กคนนั้นเขาบอกว่า เนี่ยขนลุกเขาบอกว่าผีผู้หญิงดุมาก
เด็กคนบอก
นี่หนูยังขนลุกอยู่เลย ใช่ เขาบอกผีผู้หญิงดุมาก
อืม
แล้วก็เขาตายเพราะผีผู้หญิงคนนี้
ไอ้เด็กที่พูดเนี่ยเด็กผู้ชายคนเนี้ย
ใช่ไอเด็กผีเนี่ย ใช่ค่ะแล้วเราก็
เออ
อ่ะ ก็พยายามช่างหัวมัน จิตอาจจะหลอน อาจจะกลัว ก็ตัดสินใจพากันลงมาเจอเด็กผู้หญิงสามคนเนี่ยที่นั่งเล่นผีปากกากันอยู่ เด็กตัวแข็ง แล้วก็นั่งสั่นๆ ที่น่ากลัวที่สุดคือรอบเด็กอะค่ะ มีเศษอาหาร มาจากไหนไม่รู้อะ เต็มไปหมดเลย โดยที่ตอนที่เรามาดูแล้วมันไม่มี ก็ก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่มันมีข้าวแบบเก่าๆแล้วก็ถ้วยชามตะเกียบหนึ่งอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หนูก็เลยบอกว่าไม่ไม่ได้แล้วนะถ้าอย่างเงี้ยต้องต้องออกแล้วก็ผีผู้หญิงชุดแดงคนนั้นน่ะเขาก็มาจริงๆ
อืมมา
ทีนี้มาก็คือเขามายืนอยู่ข้างหลัง
หลังใคร
ข้างหลังหนู
อ้าวเหรอ
ใช่ข้างหลังหนูคือความรู้สึกมันถ้าคนถ้าคนมี
อืม
sixth sense น่ะค่ะถ้าไม่ได้มองมันจะขนมันจะลุกทีนี้ขนมันลุกฟึบขึ้นมาหนูก็เลยหันควับไปก็คือมันแดงแบบชุดแดงมันแดงจริงๆแดงทั้งตัวแล้วก็ตาเขาเหมือนแบบมีความแค้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็บอกว่าจะออกหรือจะไม่ออกอาแล้วพี่คนที่อาเจียนตอนแรกเขาบอกหนูถามว่าจะออกไหมเขาบอกไม่ออกจะต่อเพราะว่ามันเห็นข้าวมันเห็นของแปลกๆแล้ว
เห็น เห็นข้าวของแปลกเอ่อเห็นเศษอาหารแปลกๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่เห็นอื่นใดชุดแดงเด็ก
คือถ่ายเนี่ยมันเห็นแค่วอบแวบๆๆๆอย่างเงี้ยค่ะคือในกล้องมันเห็นวอบแวบเลยนะ
ผีอะไม่ได้เห็นผีอะ อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็
เขาบอกว่ามันมันมันคือพลังงาน
มันคือพลังงานซึ่งกล้องมันจะถ่ายได้อะ
เขาบอกว่ากล้อง เออ
พอบอกไม่ออกปุ๊บเขาก็มาเข้าเด็กผู้หญิงเข้ามาเข้าเด็กผู้หญิงที่เล่นผีปากกาน้องเขาก็เริ่มชักเริ่มชักแบบชักเป็นเรื่องเป็นราวเลยแล้วก็พูดพูดไม่เป็นภาษาคนอะค่ะแล้วก็พากันหอบกันลงมาแต่ปัญหาก็คือว่าลงจากตึกไม่ได้ <chuckles> คือผีชุดแดงนั้นทำให้ทุกคนลงจากตึกแล้วออกจากโรงเรียนไม่ได้แล้ววิ่งกันอยู่ในนั้นตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนยันตีสามเกือบตีสี่แล้วก็จนหนูต้องตัดสินใจแบบจุดธูปแล้วก็ขอเชิญเขาออกมาทำขอขมาเสร็จแล้วค่อยอุ้มน้องอะมุดออกมาข้างนอกคือเขาสามารถทำให้เราหาทางออกไม่เจอได้
อืม
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ